อัจฉริยะสร้างได้ที่นี่ โรงเรียนปักธงชัยชุณหะวัณวิทยาคาร เปิดรับสมัครนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชั้น อนุบาลสอง อายุ สี่ ขวบขึ้นไป หลักสูตรการเตรียมความพร้อม ห้า ด้านแบบเข้ม เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ห้องเรียนพิเศษ และกิจกรรมสู่ความเป็นเลิศที่หลากหลายเพื่อต่อยอดในระดับประถมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เปิดรับสมัครห้องพิเศษวิทย์คณิต ภาษาอังกฤษเข้ม สอนเสริมนอกเวลาและวันเสาร์ ห้องเรียนปกติ เสริมทักษะกิจกรรมสู่ความเป็นเลิศตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน รับเพียงห้องละ สามสิบ คนเท่านั้น ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเปิดรับสมัครห้องเรียนพิเศษวิทย์คณิต และภาษาอังกฤษเข้ม ห้องเรียนสู่ความเป็นเลิศ ด้านอาชีพกับกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ดนตรี ศิลปะ นาฏศิลป์ ฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ เป็นต้น ทุกห้องเรียนในระดับมัธยมศึกษา มีการเรียนเก็บหน่วยกิตวิชาชีพช่างจากวิทยาลัยเทคนิคปักธงชัย รับสมัครเรียนผ่านออนไลน์ ตามลิงก์ในเพจโรงเรียนปักธงชัยชุณหะวัณวิทยาคาร เฟซบุ๊ก ปักชุนไลฟ์ หรือสมัครด้วยตนเองได้ที่โรงเรียนปักธงชัยชุณหะวัณวิทยาคาร ทุกวันในเวลาราชการ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป